สวัสดีครับ เวลาไลฟ์สดสิ่งที่พี่ๆบ่สามารถเฮ็ดได้นะครับข้อหนึ่งนะครับคือการเอาภาพนิ่งมา stream แล้วเป็นไลฟ์สด บ่ได้เด้อครับ แล้วก็เป็นการไลฟ์สดแบบตั้งคำถามเป็นโพลก็บ่ได้ครับผม แล้วก็การเอาวิดีโอ 20 นาที มา stream ไปให้มันเล่นวนไปวนมาเป็นไลฟ์สดนี่ก็บ่ได้ครับ แล้วก็ การที่ไลฟ์สด อยู่ประเทศไทยล่ะครับ ไปบอกผู้อื่นว่าตอนนี้อยู่ที่ประเทศลาวจังซี่ก็บ่ได้ครับ แล้วก็เอาวิดีโอเก่าเอาภาพเหตุการณ์เก่ามาขึ้น stream ลงไปในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ไปบอกคนที่เบิงอยู่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ครับ เป็นสิ่งต้องห้ามในการไลฟ์สดนะครับผม แล้วก็ ผู้ใดสิเอาวิดีโอเก่าหรือวิดีโอที่เตรียมไว้มา stream ลงในไลฟ์สด เพื่อสิบรรยายเหตุการณ์นะครับ ต้องมีการเขียนข้อความ หรือว่าเป็นไฮไลท์ชัดเจนว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ล่วงหน้านะครับ บ่แม่นว่าเอามาตั้งแล้วก็บ่มีคำอธิบายหยังนะครับ คือเป็นลักษณะนี้คือเฮาสิเอาเหตุการณ์ที่มันสำคัญสำคัญ มาไลฟ์สดอธิบายให้ผู้ชมฟังว่าเหตุการณ์นี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ล่ะเราต้องมีข้อความอธิบายชัดเจนว่ามันเป็น ภาพที่บันทึกไว้ก่อนแล้วบ่แม่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไลฟ์สดนะครับ ระวังระวังเด้อครับ ลุงจอนเอามาฝากครับผม สวัสดีครับ